ครับคุณผู้ชมพาท่านมาชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกครับเป็นการเจอกันระหว่างโปลิศ เทโร เอฟซีกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ด
โปลิศ เทโร เอฟซีนะครับในระบบ ห้า สอง สาม นะครับส่วน บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับในระบบ สาม ห้า สอง นะครับอย่างที่บอกว่าชนะเพียงแค่นัดเดียวยิงได้แค่สองลูกเท่านั้นนะครับ
เอาละครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มเกมการแข่งขันนะครับ ฝั่งของเจ้าถิ่นโปลิศ เทโรครับจะบุกจากซ้ายไปขวา ในครึ่งเวลาแรกนะครับ จังหวะนี้ได้ขึ้นเกมมาก่อนเลยครับทางด้านของ บีจี
โอ้โห
แล้วโอ้โหได้ยิงเลยครับเดโก้หลุยส์ซานโตโอ้แต่ว่ายิงไม่ดีครับสันติภาพจันง่อมนี่เปิดมาให้อย่างสวยที่ยิงข้ามคานออกไปอย่างเหลือเชื่อครับเดียโก้
โอ้โห เริ่มมาไม่ถึงนาทีครับโอ้โหทักทายแบบยังโหดเลยครับดูธีรศิลป์เปิดมานี่มองเห็นแล้วโอ้โหเคาะลูกนี้กลายเป็นว่าบอลมันโดนใต้บอลไปหน่อยครับ
เรียกว่าแผงกำแพงของทางโปลิศ เทโรแล้วสุมัญญาเปิดมาอ้าวแล้วจังหวะนี้ว่า
เอ้า
ผู้ตัดสินว่ายังไงครับดิโอโก้ล้มลงไปแล้วผู้ตัดสินไม่เป่า ไม่เป่าจุดโทษมาล้ม จะเอาจุดโทษแต่ผู้ตัดสินไม่ให้นะครับโอ้โหคุณพานุมาตรพันสโมดูครับ
อ่ะดูภาพช้านะครับนี่ครับจังหวะโอ้โหพยายามจะวิ่งตัดหน้านะครับดิเอโก้ ลุยส์โต เนี่ยครับแล้ว
กดดันเพสซิ่งสูงครับ บีจีเอาละครับแล้วลุยมาใหม่ครับ สุมัญญาปุริสายให้มาที่ดิโอโก้เปิดเลี่ยนมาติดฮอนนี่มา ได้เตะมุมเป็นครั้งที่สองเลยครับจังหวะเตะมุมของ บีจี ปทุมครับสุมัญญาครับเปิดมาแล้ว ยังชิงจังหวะแล้วโอ้โห
โอ้ โห
งัดข้ามคานไปอย่างน่าเสียดายครับ อูธีรศิลป์แดงดาครับโอ้โหได้ตวัดยิงแต่ว่าข้ามคานครับ
จับฟาวล์ด้วยหรือเปล่าครับดูฟรีคิกตรงนี้นะครับขึ้นมาเล่นตรงนี้อาจจะมองว่า มีจังหวะที่ไปกระแทกก่อนนะครับก่อนที่จะเล่นของทางธีรศิลป์ตรงนี้ไม่ฟาวล์นะครับเนี่ยจังหวะมือของธีรศิลป์ตรงนี้นะครับที่ออก action ตรงนี้ผู้ตัดสินจับฟาวล์นะครับ
สันติภาพให้มาเอาครับบอลกลับมาที่สันติภาพอีก อีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวโก้เปิดมาธีรศิลป์กระทุ้งลูกนี้เข้าไปเลยครับ
เอ้า โอ้โห
หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดขึ้นนำจากธีรศิลป์แดงดาครับโอ้โหประเดิมสนามสวยงามมากครับธีรศิลป์แดงดา
Welcome to Thai League อีกครั้งแล้วก็อีกครั้งครับธีรศิลป์แดงดาครับดูจังหวะนี้ครับจังหวะเปิดมาเนี่ยแล้วสกัดโอ้โหข้ามมาสองคนนะครับ ทั้งคอนไดแล้วไอแซคคอนนี่โอ้โหแล้วคนดิโอโก้เปิดคืนให้บ้างครับจังหวะนี้โอ้โหเคาะยิงลูกนี้เข้าไปก็ จอจอครับตรงนี้ เนี่ยครับ
ดากันบอสโควิดตะลุยมาจ่ายถึงช่องสวยมากครับให้กับเอกชัยเปิดมาโอ้โห
นี่ โอ้โ
โดนมงสกัดเอาไว้ได้ก่อนครับ
โอ้โหแต่ช่องให้กันสวยมากนะครับขึ้นเกมมาตรงนี้ของโปลิศ เทโรดูครับโอ้โหเหมือนจะไม่ล้ำนะครับแล้วเปิดมาตรงนี้เนี่ยโอ้โหฟันฟันดี้ อ่านขาดเลยครับ โอ้ไม่ไม่โฉบตรงนี้นี่อาจจะถึงเดโก้ชูราป้าได้ครับ
แต่ก็อาจจะถึงฉัตรชัยได้เช่นกัน
ครับ
หน้าปากประตูของทาง บีจี ปทุมก็อะไรครับต้องชิงเหลี่ยมกันณรงค์เปิดบอมมาชูลาป้ามงโอ้โห ข้ามคานไปแบบพอมีเสียวครับ
ดูครับจังหวะของณรงค์นะครับเปิดมาแล้วนี่ครับโอ้โหขึ้นสองคนนี่ยังเบียดขึ้นมาได้ครับ
เอกชัยเอกชัยช้าโดนสุบัญญาเข้าไปหัวสกัดแล้วบอลมาเข้าทางเดียโก้ซะด้วยเดียโก้ต่อมาให้กับ โอ้ทดเวลาสองนาทีครับมาภาพตัดมาที่ ผู้กำกับโอ้ผู้ช่วยผู้ตัดสินหรือผู้ตัดสินที่สี่แล้วตัดกลับมาอีกทีนี่เดียโก้จะเข้าหวดบอลไปโลติด ประสิทธิ์แล้วโอ้โห ทางฝั่งโปลิศเทโรก็ไม่พอใจว่าจังหวะนี้เดียโก้น่าจะหยุด
ครับ เพราะว่าในโซนตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นโซนของผู้รักษาประตูที่จริงๆแล้วก็ได้รับการปกป้องอยู่แล้วครับมือกับเท้านี่มัน อ่าอันตรายครับเดี๋ยวดูภาพช้ากันแล้วกันนะครับตรงนี้ เนี่ยครับพักคืนของธีรศิลป์จะให้มาตรงนี้โอ้โหก็ จริงๆก็อาจจะถึงบอลพร้อมกันนะครับ
ประสิทธิ์เปิดยาวมาชุลป้าพักอกให้กับธีรเทพแล้วพุทธศิลป์เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับโปลิศ เทโร เอฟซี ตามหลัง บีจี ปทุมยูไนเต็ดอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับครึ่งหลังนั้นทางฝั่งโปลิศ เทโรจะเป็นฝ่ายเขี่ยมาเริ่มเกมก่อนนะครับเอาละครับพุทธศิลป์เป่าเริ่มเกมครับโปลิศ เทโรจะลุยจากขวาไปซ้ายบ้างครับสันติภาพทุ่มให้กับธีรศิลป์กลับมาสันติภาพ เปิดเข้ากลางมาสุมัญญางัดออกซ้ายมาสวยมากโอ้โห แต่ว่า โอ้ ฟรีคิกในระยะที่ต้องต้องต้องบรรจงต้องเน้นเน้นประณีตสุดๆของทางโปลิศ
ครับ
เทโรแหละครับ เอาละครับ หลงเปิดมา
อื้อฮือ
โด่งสกัดเอาไว้ยังครับยังอยู่ในหน้าปากประตูของ บี จี แต่ว่า โอ้โหจังหวะนี้ก็รอดไปแล้วครับ ลงคราวนี้เล่นสั้นอ้าวนะครับ สิริโชคให้กลับมาที่ณรงค์เปิดมา
อื้อฮือ
ได้มงแต่ว่ามงออกไปครับเฉลิมศักดิ์ เยสเปิดลูกนี้ บอลสุดท้ายลุกไปตอนนี้หัวสกัดมาชิงจังหวะกันสามรัฐจิ้มได้แต่ว่าบอลพัดลักมาตรงนี้อ้าวเลยครับมาเก็บตกได้ครับธีรศิลป์ขยันให้มาที่เดียวโก้เดียวโก้ยิงลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับโอ้โห
โอ้โฮ
โอ้โหแต่ว่ามันจุดเริ่มมาจากความขยันของธีรศิลป์แดงดาครับที่ไปเอาบอลมาได้แล้วก็จ่ายมาให้กับเดียโก้ดูครับดูสองคนนี้เขาเล่นกัน
ดูครับ โอ้โฮ ให้มาแล้วแตะเข้ากรอบ เนี่ยครับ โอ้โฮ มองบอลแล้วก็กดลูกให้กลายว่าจะอัดเสาแรก แล้วเนี่ยครับไม่ตรงกรอบอะครับ โอ้โฮ บอลมันปิ้นหลังเท้าออกไปหน่อยอะครับ
จากสุมัญญามาใช้สางรัฐเปิดบ้าง สางรัฐเปิดพุ่งมาโอ้ดูโก้โอ้โหดู
อืม โอ้โห
คือเป็นลูกสูตรครับเดียโก้มงเช็ดชงมาให้กับตูเยสครับ ยิงลูกนี้ ข้ามคานออกไปครับ
ดูภาพช้านะครับมง เนี่ยครับชงมาตรงนี้
เอาละครับบีจีได้โต้สุมัญญาให้มา ทิติพันธ์ครับเปิดขนานขึ้นมาให้กับดิโอโก้เอาละครับดิโอโก้มองตรงกลางแล้วดิโอโก้มีเวลามีพื้นที่เปิดมา
อื้อหือ
ติดเฉลิมศักดิ์อักขีครับตอร์ปิโดบก อารักษ์อยู่เย็นครับเปิดโดกมาได้มงอุ้ยกดไม่ลงข้ามคานครับชาตรีฉิมทะเล
อื้อหือ
สารัตเปิดลูกนี้มาพุ่งพุ่งบอลตกพื้นยิงลูกนี้เรียบร้อยสิครับสองประตูต่อศูนย์ครับบีจีปทุมยูไนเต็ดได้จากชาตรีฉิมทะเลครับ
โอ้ โอ้ โห โอ้โหประตูแรกของเขาในฤดูกาลนี้นะครับชาตรีฉิมทะเลครับ ที่โทนได้ว่าไว้อ่ะเดี๋ยวดูภาพช้าครับดูสารัตเปิดมาแล้วนี่ครับมงแล้วโอ้โหมีไปเขี่ยให้นิดนึงครับยิฟราน เขี่ยตรงนี้กลายเป็นตั้งให้แล้วยิงโอ้โห วันนี้เล่นกองหลังแต่ยิงเป็นกองหน้าครับเพราะว่าอาชีพหลักคือกองหน้าครับยิงแบบไม่หายเลยครับ โอ้ยิงมันเท้าดีเหลือเกินครับชาตรีนี่ครับสะใจเลยครับ
โอ้โห คือ
หมดเวลาบาดเจ็บสามนาทีตอนนี้ ครบแล้วนะครับ อยู่ที่ผู้ตัดสินแล้วครับ
แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับจากสนามบุญญจินดาโปลิศ เทโร เอฟซีครับแพ้ บีจี ปทุมยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อสองครับ
ZENSE Football.